สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขธูปมงคลนางเอกลิเกไหว้ขอพรปู่ฤาษีพรหมเมศลุ้นรวย 16 มีนาคม 68 เหลือเพียงอีก 7 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมกันแล้ว เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงานก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ตำบลโพแตง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ฤาษีพรหมเมศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทองเจ้าสัวเฮง เพื่อขอโชคขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังได้ให้อาจารย์ฤาษีเณรลงณพระลักษณ์หน้าทอง เจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐี และร่วมพิธีถวายข้าวสาร ประพรมน้ำมนต์หมื่นวัด โดยน้องปอยลูกท่าเรือนางเอกลิเกชื่อดังคณะศรรามน้ำเพชร ได้เดินทางมาไหว้ขอพรปู่ฤาษีพรหมเมศนำผ้าลายเสือมาถวาย และยังให้อาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ เจิมเปิดดวงเศรษฐีเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยน้องปอยได้จุดธูปเลขมงคลของปู่ฤาษีพรหมเมศเพื่อให้โชคกับทุกคน โดยเลขที่จุดได้นั่นก็คือ 896 896 ค่ะ อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 16 มีนาคมค่ะ